สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกผู้ทุกคน ตอนนี้ล้วนอยู่ในผ้าคลุมผักเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า อากาศมื้อนี้ก็13 องศาจ้ะมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะจ้ะเนาะ วันศุกร์วันที่31นะจ้ะเพื่อนๆอ๋อตอนนี้แดดมาพอดีเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าท่าแน่มันก็บดท่าแน่ก็แดดเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าล้วนสิพาเพื่อนๆมาเบิ่ง อิหยังหน่วยแตงข้างนะจ้ะแตงกวาข้างนะจ้ะเพื่อนๆจ้าบ้านล้วนเขาเอิ้นว่าแตงกวาแตงกวาข้างนะจ้ะเพื่อนๆ นี่นะจ้ะเพื่อนๆจ้าที่ว่าเห็นนี่เนาะจ้ะเนาะมันก็ยังมีหน่วยให้ล้วนอยู่ได้จ้ะแตงกวานี่จ้ะ ที่ว่าคลิปที่ผ่านๆมาที่ล้วนถ่ายรูปลงนั้นมันคนละหน่วยได้จ้ะเพื่อนๆจ้าอันนี้หน่วยใหม่จ้ะนี่หน่วยใหม่เพื่อนๆนี่จ้ะเพื่อนเนาะมันก็ ดีเนาะจ้ะเนาะมันยังมีหน่วยให้ล้วนอยู่นะจ้ะเพื่อนๆจ้าโอ้ล้วนลงให้เพื่อนเบิ่งทั้งปี นี่จ้ะเพื่อนๆนี่เครือมันคานมาทั้งปี เพื่อนๆเห็นบ่จ้ะนี่ยังมีดอกมีหน่วยให้เนาะจ้ะเนาะ แตงกวาข้างนี่เป็นเครือเป็นข้างบานล้วนเขาว่าข้างแตงกวาข้างเนาะ มันสิไปเขาเอิ้นหยังเนาะมัน ดอกปุ๊บมันก็หน่วยให้เลยเนาะจ้ะนี่มีเห็นบ่จ้ะ นี่ดอกแล้วก็หน่วยออกมาเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะมันก็มีหลายหน่วยอยู่จ้ะกำลังออกเนาะจ้ะเพื่อนๆเน้นล้วนสิพามาทั้งผีด้วยจ้ะ ล้วนกับภาวนาว่าหวังว่า อย่าเพิ่งหนาวแห้งเนาะจ้ะเนาะ แต่ตอนกลางคืนนี่มันก็หนาวประมาณถ้าล้วนบ่แน่ใจอาจประมาณ9องศาอยู่เด้ครับอยู่ได้จ้ะตอนกลางคืนแต่ทีนี้ในผ้าคลุมสีเขียวล้วนนี่มันก็บ่แม่นว่าสิ ป้องกันหนาวได้แห้งเนาะจ้ะเนาะมันก็ได้พอชั่วคราวได้นิดๆหน่อยๆนะจ้ะคันหนาวอีหลีมันก็ ต้นไม้มันก็อยู่บ่ได้อยู่ได้จ้ะมันก็ตายหมดนะผักล้วนนะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่เพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ นี่ทั้งผีก็มีเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวลวดให้เบิ่งมาทั้งผีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่จ้ะหน่วยนี่เนาะนี่หน่วยนี่คือสิบ่รอดดอกจ้ะดูเบิ่งเหลืองๆแล้วเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ นี่ก็อีกหน่วยหนึงเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ก็ยังนี่ยังมีหน่วยให้เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆอู้ก็หลายหน่วยอยู่เด้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ล้วนผ้ามาทางผีเนาะนี่ก็แม่นเด้อจ้ะนั่นก็แม่นจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่ทางนี้อีกเนาะเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆเลี้ยวเห็นบ่จ้ะล้วน ถ่ายรูปไว้ไปแน่เนาะจ้ะนี่เพื่อนๆนี่จ้ะนี่ เนาะมีดอกได้ก็มีดอกออกหน่วยก็ออกมาตามเลยจ้ะเพื่อนๆจ้านี่อันนี้ก็คือกันเนาะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตเบิ่งเนาะจ้ะนี่กำลังหน่วยอุ้ยหน่วยหลายนับไปแล้วก็สิเป็น10 10หน่วยได้จ้ะเพื่อนๆจ้า ล้วนก็บ่มีหยังจ้ะมาอัปเดตมะเขือโอ้โนบ่ผิดมาอัปเดตแตงกวาข้างให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะในผ้าคลุมผักล้วนนะจ้ะเดี๋ยวต่อไปล้วนก็อาจสิเอาบะเขือ ต้นบะเขือมาให้เพื่อนๆเบิ่งอัปเดตว่าเป็นจะได้ช่วงฤดู ใบไม้ร่วงนี่นะจ๊ะ ล้วนก็สิบ่เบายาวปานใดเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าล้วนก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่มาติดตามคลิปล้วนเสมอมาจ้ะเพื่อนๆจ้า ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้ะรักษาสุขภาพด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย